สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสอนให้ AI ทำให้เรามีกล้ามนะจ๊ะ จากรูปปกติเนี่ยก็คือทำให้มีกล้ามได้เลยนะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ ให้เราเข้าไปที่ Google ได้เลยนะ จากนั้นก็พิมพ์คำสั่งว่า Pixverse AI นะจ๊ะ เมื่อเราเข้ามาถึงหน้าหลักของเขาแล้วเนี่ย ตอนแรกให้เราทำการล็อกอินเข้าไปก่อนนะ ก็กดเข้าไปที่ล็อกอินได้เลยจ้า หลังจากนั้นเนี่ยก็คือให้เราจิ้มเข้าไปทำการล็อกอินผ่านทาง Gmail อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ทำการล็อกอินเข้าไปได้เลยจ้า เมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดเข้าไปที่ Try Now นะจ๊ะ จิ้มเข้าไปได้เลยจ้ะ จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดรูปของเราเข้ามาเลย เราจะใช้เป็นรูปของคุณยายเรารูปนี้นะ รอเขาทำการดาวน์โหลดสักครู่นะจ๊ะทุกคน ก็คือเครดิตของเราเนี่ย เราจะได้มาทุกวันเนาะ วันละ 60 เครดิตนะจ๊ะ เมื่อรูปของเราเนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปเริ่มสร้างกันเลยนะ ก็คือจะใช้ประมาณ 30 เครดิตนะจ๊ะ โดยการที่เรากดคำว่า Create ด้านล่างเนี้ยจ้ะ ตามลูกศรสีแดงที่เราติ๊กไว้ให้เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นทำการประมวลผลหรือดาวน์โหลดสักครู่นะจ๊ะ ให้เต็ม 100% เนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ทำง่ายมากเลยใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆ ลองทำหัดทำกันดูนะจ๊ะ เราก็จะได้ภาพที่มีกล้าม ไม่ว่าเราจะใช้เป็นรูปแบบไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะจ๊ะ จากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลดวิดีโอของเราเนี่ยเข้าไปที่บันทึกวิดีโออีกครั้งนะจ๊ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำให้ภาพที่เป็นรูปภาพปกติ ให้กลายเป็นวิดีโอที่มีกล้ามแบบนี้เลยนะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ถ้ามีข้อมูลสาระดีๆเนี่ยจะนำมาสอนให้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย